ครับ อันนี้ก็มารีวิวครับการใช้งานแบบจับลูกสูบเพื่อหลบวาล์วนะครับ ตัวแบบนี้ก็โตประมาณหนึ่งร้อยมิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเอียง จะเอียงซ้ายเอียงหน้าหลังได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตไว้ยึดตัวนี้ แล้วก็จะมีห่วงยึดลูกครับ ห่วงยึดลูกก็จะทำไปก็แบบครับ มีให้เบอร์เดียวนะครับ คือเจาะรูประมาณสิบห้ามิลไปเลยนะครับ เพื่อจะยึดก็พวกลูก ซี บี ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวยันข้างลูกครับ ก็คือมันจะยันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เวลาเราใช้งานก็เอาลูกวางลงไปแล้วก็ไปชนก็ตัวนี้นะครับ เพื่อลูกลูกมันจะไม่ได้มันจะไม่เอียงไปอย่างเงี้ย หรือเอียงไปเงี้ย ถ้าเราชนปุ๊บมันก็จะได้ตำแหน่งแบบแนวตรงประมาณเนี้ยนะครับ อ่า การใช้งานก็แท่นมิลลิ่งหรือสว่านแท่นใช้ได้หมดนะครับ กรณีสว่านแท่นมันจะไม่มีตัวสไลด์เหมือนพวกมิลลิ่งตัวใหญ่ แล้วก็มิลลิ่งตั้งโต๊ะนะครับ สว่านแท่นพวกตัวเขียวตัวเล็กๆครับ มันก็ใช้ได้ครับ แต่มันไม่มีตัวสไลด์แบบนี้มาให้นะครับ เราก็ต้องไปหาซื้อปากกาสไลด์ครับ หรือที่เขาเรียกปากกาสองชั้นครับ เพื่อไปตั้งบนสว่านแท่นไอตัวเล็กๆพวกนั้นนะครับ ไม่ก็อย่างก็ราคาก็จะสูงกว่าที่เห็นเห็นอยู่ก็จะมีสามสี่พันครับ มันจะเป็นแท่นสไลด์ลักษณะแบบนี้เลยครับ แบบแบบของมิลลิ่งเลยครับ แต่ตัวมันจะเล็กลงมาครับไอ้อย่างนั้นก็ดีนะครับ ดีกว่าปากกาสไลด์นะครับ เพราะปากกาสไลด์ก็ใช้ได้แต่การหมุนอย่างเงี้ย ปากกาสไลด์มันไม่ค่อย smooth นะครับ มันจะรู้สึกงอกๆแงกๆนะครับ ถ้าเราใช้ปากกาสไลด์ แต่ปากกาสไลด์ราคาเดี๋ยวนี้มันก็สามตัวสามนิ้วสี่นิ้วก็อยู่หลักพันนะครับ มันก็จะถูกกว่าแท่นสไลด์อีกอย่างหนึ่งครับ อย่างมือใหม่อย่างเงี้ย ที่ร้านผมก็จะมีตัวนี้ครับ เนี่ยครับ แต่ตัวนี้ผมไม่มีค่ะมีแถมนะครับ กรณีที่ผมขายแบบ ตัวนี้ผมก็กึงไว้เนี่ยครับ ไว้เล็งหาไปจี้ศูนย์กลางปุ๊บ สมมุติอันนี้อยู่ในหัวแล้วนะครับ ไปใส่ไว้เรียบร้อยนะ เราก็เดินสไลด์กึ่งกลางปุ๊บแล้วก็นี้ออกครับ อย่างร้อยสิบไอเวฟร้อยครับ ลักษณะวาล์วมันอยู่กลางลูกครับ เนี่ย ตอนนี้ก็คือเป็นตัวเล็งกึ่งกลางได้ครับ เดินปุ๊บแล้วก็ออกนี่มันก็จะอยู่กึ่งกลาง เอาออกปุ๊บแล้วก็เอามีดหลบวาล์วใส่ไปเพื่อหลบเลยนะครับ และกรณี ร้อยยี่สิบห้า เวฟ ร้อยยี่สิบห้า ผมจะให้ตัวเลขมา นี่ครับ เราจี้กึ่งกลางปุ๊บนะครับ ร้อยยี่สิบห้า อย่าง แท่นมิลลิ่งใช่ไหม มันจะมีเนี่ยตัวลีเนียบอกสเกล ผมก็เช็คจากฝาสูบได้ประมาณ หกจุดห้า มิลครับเนี่ยครับ เดินมา หกจุดห้า มิลครับ เนี่ยครับ หกจุดห้า มิล กรณีพวก ร้อยยี่สิบห้า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ เพราะมันเป็นวาล์วเฉียงครับ หกจุดห้า มิล แล้วก็แล้วก็คือตำแหน่งหลบวาล์วมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า หกจุดห้า ครับ ให้ข้อมูลไป แล้วมือใหม่นะครับ กรณีล็อกลูกปุ๊บเนี่ยครับ ถ้าขันดึงตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวดึงครับ คือเรา มันจะไปคล้องอยู่ในสลักลูกสูบที่เรา เราใส่ไปในเนี้ย ถ้าเราขันแน่นไประวังตีนลูกบานนะครับ บางทีบิ่น บางทีหักก็มีครับ กรณีพวกลูกเชียร์นะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่างลูกเชียร์ครับ ใต้ลูกมันจะมาลักษณะนี้ เนี่ย ทำบูทอย่างเงี้ยครับ ไปลองครับ ไปลองใต้ลูกจะดีมากเลยครับ แล้วก็ให้สูงกว่าตีนลูกนะครับ เวลาล็อกงานมันจะกระชับครับ แรงมันจะไปกดอยู่ที่แบบตัวนี้ ก็ ก็ตรงลูกตัวนี้ แรงมันจะไม่กระทำที่ ตีนลูกตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้ลูกสูบเราไม่ เสี่ยงต่อการเสียหาย เนี่ยครับ มันก็จะไปลองอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้ตีลูกมันลอยครับ อันเนี้ยก่อนเนี้ยเราจะขัน ขันล็อก ได้แน่นขึ้น ได้กระชับขึ้นครับ เวลาลบวาล์วอ่ะ เวลากดมีดลงมันก็จะกินนิ่มกว่าไม่ กว่าไม่เอาอ่ะ ทำบูทรองครับ อันเนี้ยก็ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับ ที่ ที่ผมบอกแต่ผมไม่มีให้นะครับ ไอ้พวกบูทอย่างนี้ ผมก็เอาให้เป็นแนวทางทาง อ่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เนี่ย ตัวเนี้ย เราจะ เนี่ยครับ เวลาใส่ไปแล้วปุ๊บ เราจะเอียงขึ้นลงกี่องศาอะไรเงี้ย อ่า อย่างเช่น ร้อยยี่สิบห้า ครับ ผม ผมจะมีตัวนี้อยู่แล้วครับ มันเป็นตัวงาน ของแบบทำฝาครับ ผมก็มาตั้งบนเนี้ยตึ๊บ ตั้งบนเครื่องก็ที่เราจะใช้หลบวาล์วด้วยครับ เนี่ย แล้วเราก็เอาวาล์วขึ้นมาครับ อันนี้ไม่มีคนถ่ายให้ครับ แล้วเราก็ เนี่ย เอาตัว ครับ แล้วก็ตัวหาองศาเนี่ยครับ มาวางนะครับ นี่เราก็จะได้แล้ว มันก็จะเอียงไปประมาณ เอาเนี่ย นี่อันนี้อันนี้คือฉากนะครับ เก้าสิบ องศาปุ๊บ พอเราไปวางปุ๊บ มันก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราก็จำเลขไปครับ ว่ามันเอียงไปกี่องศาครับ เนี่ยครับ ดูประมาณนี้ปุ๊บ เนี่ยคือ วาล์ว ไอ ดี เอียงเท่านี้ ไอเสียเราก็ไปตั้งดูครับ ว่ามันเอียงเท่าไหร่ แล้วเราก็เนี่ย เอาอันเนี้ยมาตั้งบนบนเครื่องนะครับ ปุ๊บ แล้วเราก็เอียงให้ได้ตามตัวเลข ตัวเลขที่เราวัดไว้ที่ฝาครับ อ่า แล้ว แล้วเราก็จดไว้ได้เลยครับว่า เฮ้ย ร้อยยี่สิบห้า มันเอียงประมาณ สิบ องศา ไอ ดี สิบ องศาก็จดไว้เลยครับ ไอเสีย สิบห้า องศาอะไรเงี้ยก็จดไว้เลยครับ มันก็ ตำแหน่งพวกนี้มันกรณีฝาสูบของร้อยห้ามันก็จะมาใกล้เคียงกันหมด ร้อยสิบ ไอ ก็ทำเช่นกันนะครับ เราอยากรู้ว่าวาล์ว ไอ ดี มันเอียง เอียงกี่องศาเราก็ เอาฉากเนี้ย เอาวาล์วใส่ฝาแล้วก็ ไปเช็คไปตั้งดูนะครับ แล้วก็จดจดไว้ได้เลยครับ กรณีในการหาองศาครับ ส่วน หลบวาล์วเบอร์นั้นเบอร์นี้ ต้องใช้ถ่างมีดเท่าไหร่หรือจะใช้ดอก hole saw ก็ได้นะครับ นี่อันนี้เป็นแบบ ดอก hole saw ไอ้พวก เจาะไม้เจาะเหล็กอะไรนะครับ คือเอามาใช้ได้ครับ อย่างหลบวาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสี่อะไรเงี้ย เราเอาดอก ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าหลบเลยก็ได้นะครับ ก็บวก บวกสักหนึ่งมิลจากขนาดวาล์วที่ใส่ฝาอยู่ ประมาณนั้นนะครับ ไอเสียก็เช่นกันนะครับ ก็ บวกสักหนึ่งมิลครับเนี่ยครับ เนี่ย <laughs> อันนี้คือดอกโฮซอก็ใช้ได้นะครับ แล้วถ้าเป็น แบบมีดหลบวาล์วก็จะเป็นตัวประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีใบมีดใบหนึ่ง ใส่เข้าไปนะครับ ยิ่งดึงใบมีดออกมาเยอะ ความ การวงสวิงเวลาหมุนก็จะ ใหญ่ครับ แต่ถ้าเราหดหดมีดเข้าไปเยอะ วงสวิงในการกินชิ้นงานมันก็จะเล็กครับ ก็ผมจะมีสองแบบ แต่นี้ ใบมีดไม่ได้เอาใส่ไว้นะครับ เนี่ยผมก็มีขายหมดเลยนะครับ อันนี้ก็มีขาย อันนี้ก็มีขาย พูดถึงตัวหลบวาล์วผมก็จะเป็นตัวประมาณนี้ครับ ที่ลงขายอยู่ครับ ก็จะมี เซตนี้ให้เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะทำลิงก์ที่ผมขายอยู่นะครับ ผมก็มี แอปน้ำเงินก็แอปส้มนะครับ ที่ขายอยู่ไม่ก็ติดต่อ โดยตรงเดี๋ยวผมจะทำเบอร์ แล้วลิงก์ที่ให้ติดต่อใน YouTube อีกทีนะครับ นี่ครับแท่นหลบวาล์วเอ้ย นั่นนะครับแท่นหลบวาล์วครับจับลูกสูบหลบวาล์วนะครับ ใครหาใช้ก็สั่งซื้อได้นะครับตัวประมาณนี้ครับ นี่ตัวประมาณฝ่ามือนะครับ ตัวนี้โตร้อยมิล ฐานก็ประมาณนี้นะครับ กรณีจะยึดก็ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมก็ ตัวที่ขายอยู่จะสล็อตรูตรงนี้ให้ครับเพื่อให้ขันน็อตยึดตรงนี้ครับแต่น็อตพวกน็อตพวกอะไรผมไม่มีแถมนะครับ ต้องหาทำใส่กันเอานะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ข้อมูลของแท่นหลบวาล์วนะครับ